สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมตรีมินเกษมวิรัตพงศ์ครับ Asean Vision กับแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนครับเราพบกันเป็นประจำนะครับซึ่งทุกครั้งที่เราได้เจอกันก็จะมีแขกรับเชิญครับที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับรวมถึงมีแง่คิดดีๆมาให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษานำไปเป็นแบบอย่างด้วยนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับผมพาสาวสวยครับต้องบอกว่าสาวสวย สองพัน ปีครับเราเห็นเธอมานานแล้วครับในวงการบันเทิงบ้านเรานะครับก็มามาไปไปทำหลายๆอย่างนะครับแล้วเราก็เห็นเธอวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในฐานะผู้ให้ครับเราก็จะเป็นผู้ให้ในเรื่องของการให้อาชีพด้วยนะครับนอกจากให้แล้วยังให้อาชีพด้วยนะครับผมอยู่กับสาวสวยที่ชื่อว่าตุ๊กตาอุบลวรรณบุญรอดครับสวัสดีครับคุณตุ๊กตาครั่บสวยเหมือนเดิม
สวัสดีคะสวัสดีค่ะ โอ
เห็น้ตั้งแต่วันแรกวันแรกเข้าวงการตั้งแต่
ยขอบคุณค่ะ
<laughs> เราจะไม่นับปีพศใช่ไหม
นับก็ได้ค่ะ ตอนปีนี้ปีที่
<laughs>
ยี่สิบเอ็ด ค่ะยี่สิบเอ็ด
ครับครับ
แล้วค่ะ
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ยี่สิบเอ็ด อายุนะคะ ไม่ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่อายุยี่สิบเอ็ดครับ
อายุ ว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะที่อยู่ในวงการมา
ครับครับ ครับก็บอกว่าก่อนจะเข้าวงการเนี่ยชีวิตไม่ได้เป็นคนที่มีเงินมีทอง
ค่ะ ไม่ได้มีเลยค่ะก็คือเริ่มต้นจากที่ต้องบอกว่าติดลบจริงๆอ่ะต้องใช้คำนี้เพราะว่าจริงๆตั้งแต่เป็นลูกเออเป็นลูกคนงานก่อสร้าง
ไม่ได้มีเลย เออ ครับครับครับ
ก็คือบ้านอยู่ในสลัมอะค่ะ
อ่า
แล้วก็อยู่ตามพวกไซต์งานที่เขาเป็นก่อสร้างเพิงสังกะสีแล้วก็พ่อแม่เนี่ยก็ทำงานก่อสร้าง
ครับครับครับ ครับ
แล้วก็ชีวิตลำบากมาก คือเราไม่ได้มีมีบ้านของตัวเอง
ไม่ไม่เหมือนเด็กสมัยนี้เนาะเข้าวงการแบบเอาประกวดนู่นนี่นั่นแล้วก็ชีวิตพ่อแม่ส่งไปเรียนดนตรงดนตรีมาประกวดร้องเพลงไม่มีแล้วมาวงการได้ไง
ใช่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  ไม่ไม่ไม่มีไม่มีค่ะอันนี้ มันก็เหมือนเรื่องตลกอะค่ะ วันหนึ่งพับถุงกล้วยแขกอยู่ค่ะ
ครับ
คือปกติเนี่ยจะทำทุกอย่างอยู่แล้วในชีวิตเนี่ยผ่านมาทุกอาชีพ
อืม
คือด้วยความที่เราต้องทำทุกอย่างเพื่อปากกัดตีนถีบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ครับ
แล้วก็วันนั้นเป็นวันที่เราพับถุงกล้วยแขกเพื่อจะเอาไปส่งเขาเนี่ย ซึ่งจะได้ร้อยละสามบาท
อ่าพี่
อ่า
ที่บ้านพี่ก็แอบเคยพับเด็กๆ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมต้องเคยทำนะคะ ก็พับถุงกล้วยแขกอยู่แล้วก็มันมีรับสมัครประกวด
<laughs> อาชีพเสริมเออ ครับ
ดาราทองของนิตยสารดาราไทยทีวี สมัยก่อนทุกคนต้องขึ้นปกหนังสือดาราไทยทีวี ถ้าเป็นดารารุ่นเก่าอุ้ยรุ่นเก่าต้องบอกงี้เลยนะคะ
อืมอืม อ่าอ่า
เราก็สมัครไปตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่าอยากจะได้เงิน
คือไปเห็นประกาศสมัครในถุงกล้วยแขกพับพับอยู่ก็อุ๊ยตายแล้วมีรับสมัครเออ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 
ใช่ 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 เราก็เขียนจดหมายเลยสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์เขียนจดหมายพร่ำพรรณนาไปค่ะ
เออโอเคใช่ไหม
แล้วก็ส่งไป
ส่งไป
ก็รอประมาณเดือนนึงอะค่ะเขาก็เขียนจดหมายกลับมาว่าเราอะผ่านการคัดเลือก
ครับ
อยากจะให้มาเอ่อประกวดดาราทองของนิตยสารดาราไทยทีวีตอนนั้น
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่
สิบสี่
เด็ก
เด็กมากก็ก็ยังก็เด็กค่ะ
เด็กมากนะ ก็เป็นสาวแล้วล่ะ
ก็เริ่มนะคะ
มีความสวย
ไม่มีเลยค่ะสมัยสมัยเด็กๆนี่คือแบบตัวดำๆ
ฉายแววเอ้า แล้วส่งรูปไปด้วยป่ะ
ผอมๆส่งรูปถ่ายนักเรียนเพราะว่าเราจนเราไม่ที่บ้านไม่มีแบบ
อ๋อคือเหมือนถ่ายปฏิบัตินักเรียนสมัยก่อนต้องมีอะไรมันก็เออเออเออ
ใช่รูปสองนิ้วอะค่ะรูปสองนิ้วแล้วก็ส่งไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นผมแบบม้าธรรมดา
เออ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 
ก็เขาก็เรียกไปแล้วก็เราก็ไปประกวดมีการประกวดหลายหลายหลายรอบมากสมัยก่อนเขาประกวดยากมากค่ะแล้วก็จนรอบสุดท้ายเนี่ยถ่ายทอดสดทางช่องสาม
ครับ ครับครับ
แล้วก็ได้ที่หนึ่ง
โอ
ตอนนั้นก็เออเอ้องงงๆแล้วก็แบบได้ด้วยเหรอ
เขาทำอะไรบ้างอะขั้นตอนในการประกวด
เดินแบบ
เดินแบบ
ร้องเพลงแล้วก็เล่นละครค่ะ
ร้องเพลง เขาสอนไหม
ไม่สอนค่ะไม่มีใครสอนเลย
แล้วมันมาจากไหนอะ
มันมาจากความงงๆของตัวเองเพราะว่าสมัยเด็กๆทีวีไม่ค่อยได้ดูส่วนใหญ่ฟังละครวิทยุ
ครับ อ๋อ
อ่าจะ
แล้วทำได้ยังไงทำได้ยังไง
<laughs> บอกบ่งบอกยุค ก็ดูเขาอะค่ะดูเขาเขาเดินกันยังไงอ๋อเขาเดินเขาแอนแอนแบบนี้เหรอขาต้องไขว้กันอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เดินตามเขาตามตามความเข้าใจเพราะตอนนั้นไปประกวดเนี่ยคือเราไม่มีประสบการณ์อะไรเลยอะค่ะไม่เคยประกวดอะไรมาก่อน
มันเออ คือเราไปปุ๊บเนี่ยไปเขาบอกให้ทำก็ทำตาม
ใช่เขาบอกให้ทำก็ทำตามเขา
โดยที่ไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนเลย
ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้เรียกพรสวรรค์นะ
ก็เด็กๆอ่ะไม่มีเพื่อนเราก็เล่นกับตัวเองเหมือนคุยกับผักบุ้งคุยกับสโหนคุยกับตำลึงอะไรไปเราก็จินตนาการเด็กๆเพราะว่าเราต้อง
อันนี้เรียกพรสวรรค์ จริงๆอ๋ อ <laughs> อ่า
ชีวิตรู้อย่างเดียวว่าเกิดมาต้องทำงานตลอดต้องทำแล้วก็ต้องช่วยพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ก็ต้องลำบากเราก็ต้องหาเงินคือพวกเราเหมือนหาเช้ากินค่ำอะค่ะต้องพูดแบบนั้น
ครับ เออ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  ครับครับผม ถ้าสำหรับผมเรียกพรสวรรค์เลยนะ เรียกว่าพรเรียกว่าพระเจ้าสร้างมาแล้วล่ะมันอยู่ในตัวคุณตุ๊กตาไม่งั้นเนี่ยคนธรรมดาทั่วไปนะเห็นก็แล้วประกวดก็ไม่หรอกแต่มันมีอะไรบางอย่างที่ในตัวเราที่
ก็ ค่ะ
connect กับการประกวดนั้นได้
ตอนนั้นน่ะอยากได้เพราะว่าประกวดแล้วมันได้รถแล้วเราคิดว่าเอารถเนี่ยไปขายถ้าขายปุ๊บเนี่ยเราจะได้มีเงินมาให้พ่อกับแม่อะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นคิดแค่นั้น
คนทั่วไปมีวิธีอื่นได้ลดได้
ใช่แต่ไม่รู้ว่า
แต่ว่าคนที่มันจะเกิดมาเป็นแบบเนี้ย <laughs> มันมีอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมโยงก็เลยได้เป็น
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่
ดาราทองตอนนั้นครับแล้วก็เริ่มเข้าวงการเลย
ใช่ ใช่ค่ะก็คือได้เซ็นสัญญากับทาง อาร์ เอส Promotion นะคะแล้วก็เป็นนักแสดงในสังกัด
อ๋อ
อาร์ เอส เลย
ก็มีละครเรื่องแรกมีหนังเรื่องแรก
มีหนังมีหนังเรื่องแรกเอ่อขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยำหนุนล่องจูนเล่นกับพี่เต๋าสมชาย
ช้าเออลองจุนเออ
เนาะยุคเราต้องรู้จักเต๋านะ
ครับครับ <laughs> ไม่อยากบอกเลยว่ารุ่นเดียวกัน
อ้ายจริงเหรอคะรุ่นเดียวกับพี่เต๋าเหรอ ไม่เอาไม่ไม่บอกอายุ
<laughs> นะฮะเออเออครับก็เลยก็อยู่ในวงการมาเรื่อยๆแล้วก็ได้หลายทำหลายอย่างมากเป็นดารา
ค่ะ ใช่อยู่มาเรื่อยๆเยอะค่ะเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรเป็นดีเจ
ครับเป็นพิธีกร ครับ
ค่ะใช่
ครับแล้วที่ผมพูดมาตั้งแต่ตอนแรกว่าเป็นผู้ให้ครับไอการเป็นผู้ให้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ค่ะ คือพอเราเริ่มเริ่มเข้าวงการใช่ไหมคะแล้วก็เก็บสตางค์ได้
พอเราอ่ะฮะ ครับ ครับ
เราก็รู้สึกว่าคือต้องเล่าก่อนว่าตุ๊กตาได้รับกำลังใจ
ครับ
มีมีช่วงวิกฤตปัญหาของที่บ้านแล้วก็ เคยคิดเคยคิดอยากตาย
โอ้โห
ในตอนนั้นเพราะว่าพ่อเนี่ยติดคุกเนื่องจากว่าถูกเข้าใจผิดอะค่ะถูกหัวหน้างานโกงไปแล้วของกลางมันอยู่ที่บ้านคือ
ครับ อ๋อ
พ่อทำงานรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมคะแล้วคนก็เอาของกลางมาวางไว้ที่บ้านแล้วก็เขาก็เอาเงินเชิดหนีไปตำรวจมาเจอเอาของกลางอยู่ที่บ้านพวกหินดินทราย
ก็นึกว่าคุณพ่อเป็น
นึกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนโกงก็จับพ่อติดคุกแล้วแม่ก็เป็นอัมพฤกษ์
อ่าฮะ
เดินไม่ได้ตอนนั้นคือแบบ
โอ
แม่ช็อกอะค่ะแล้วเราก็แบบตอนนั้นเรายังเด็กเราอายุประมาณสักสิบเอ็ด
้ ครับครับ
สิบสองนะคะช่วงนั้นคือเราก็เครียดว่าเราจะทำยังไงดีปกติเราไปตลาดเนี่ยเราจะเอาผักบุ้งเอาอะไรไปขายเราก็จะมีกิมมิคเขาเรียกว่ามีหัวใจนักขายตั้งแต่เด็ก
โอ้นั่นก่อนก่อนก่อนเข้าวงการอีก
ก่อนเข้าค่ะตอนนั้นก็ไปขายทุกทีเราก็จะแบบผักบุ้งขาวๆอบๆแล้วก็ร้องไปเต้นไปเพราะว่าแม่ค้าในตลาดมีเยอะแต่ทำยังไงจะให้คนมาซื้อ
ครับ เออนี่พรสวรรค์ไหมคุณผู้ชม
เด็กคนหนึ่งที่ใส่กระมัง
<laughs> นี่คือพรสวรรค์ไปยืนเต้นขายผักบุ้งอยู่ในตลาดโอ้
ใช่คนก็แปลกอีนี่ขายผักบุ้งเฉยๆก็ได้ทำไมจะต้องเต้นอีนี่ก็เต้นไปร้องเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มีวันหนึ่งอ่ะตุ๊กตาก็ไปขายแต่ว่านั่งร้องไห้เพราะว่าเราไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
<laughs> เออ ครับ ครับ มันมันเหนื่อยข้างในมันไม่ไหวเนาะ
มันไม่ไหวแล้วคือแม่เราก็เดินไม่ได้แล้วเราอยากไปช่วยพ่อแล้วเราก็มีกันแค่สามคนพ่อแม่ลูกเราไม่มีญาติพี่น้องไม่มีอะไรที่ไหนที่จะมาช่วยเราว่าทำยังไงจะไปช่วยพ่อให้พ่อหลุดออกจากคุกมาได้ยังไงเราไม่
สภาพจิตใจนะ ครับ อ๋อ ครับ ครับครับ
เราเรารู้สึกเครียดมากแล้วเราไม่เห็นว่ามีลุงขอทานคนนึงค่ะซึ่งแกเนี่ยขาขาดพิการนะคะทั้งสองข้างแล้วก็นั่งอยู่บนไม้ที่มันมีล้อเหมือนสเก็ตบอร์ดแล้วก็มีแขนแค่ข้างเดียว
อ่าอ่า ครับครับ
คือเราไม่เคยรู้เลยว่าลุงคนนี้ก็เห็นเรามาตลอดแล้วเขาวันหนึ่งที่เรานั่งร้องไห้แล้วไม่ขายผักบุ้งใช่เขาก็แบบเข็นรถเข้ามาค่ะเอามือเขาอะ
ร้องไห้ที่ผักบุ้งขายอยู่ด้วย เอามือโอ้
เออใส่ใส่ใส่เข้ามาแล้วก็บอกว่า
ไป เห็นภาพเลย
หนูเป็นอะไรลูกอะไรเงี้ยเราก็เล่าให้เขาฟังพอเล่าให้เขาฟังจบเขาก็บอกว่าหนูทำไมหนูถึงคิดอยากตายหนูอายุเท่านี้เองหนูดูลุงนะลุงอะไม่ได้พิการตั้งแต่กำเนิดคือลุงอะโดนรถชน
อืม ครับ
แต่ลุงมีเมียลุงมีลูกทุกวันนี้ถึงแม้ลุงจะเป็นขอทานถึงแม้ลุงจะมาเอ่อเป่าขลุ่ยร้องเพลงหรืออะไรที่เพื่อแลกกับเงินน่ะแต่ลุงก็ยังสู้แต่ลุงอายุเท่าไหร่อีกไม่กี่ปีลุงก็จะตายแล้วนะ
เออลุงยังไม่อยากตายเลย
ใช่ หนูล่ะลูกหนูยังมีแม่ถ้าหนูตายไปแม่หนูจะทำยังไงพ่อหนูแล้วหนูอายุเท่านี้มือเท้าหนูก็ครบอ่ะ
โห สุดยอดอ่ะ สุดยอด
ทำไมหนูไม่สู้ล่ะลูกเขาจับมือหนูเนี้ยทำไมหนูไม่สู้
เออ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 
วินาทีนั้นพี่ใช่ไหมคะตุ๊กตาเหมือนมีใครเอาอะไรมาตบหน้าแบบฉาดใหญ่มากแล้วแบบ เฮ้ยทำไมเราคิดไม่ได้วะ
แล้วเราก็เด็กตอนนั้นเราเด็กนะแล้วลุงเออแล้วลุงก็มาคุยกับเรา
เด็กแค่สิบเอ็ดสิบสองเอง แล้วแบบทำไมคิดไม่ได้ เราก็เลยแบบลุกขึ้นมาสู้ค่ะหลังจากนั้นนี่คือสู้ทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นว่าภาพในวงการตุ๊กตาจะดูเป็นคนที่ค่อนข้างบู๊
อืม เออเออมากมากไม่
มีข่าวไปกระทืบคนนั้นคนนี้ไปโชกคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสู้
<laughs> แต่มันอืม
แล้วมันเป็นที่มาว่าทำไมตาถึงมาเป็นผู้ให้พอวันหนึ่งมีสตางค์ปุ๊บเนี่ยเก็บเงินทำรายการที่เป็นรายการช่วยคนคือตามีรายการต้นแบบคือฝันที่เป็นจริง
ครับ อ๋อ
อ่าตาก็เลยช่วยคนที่ลำบากคนที่เขาพิการหรือคนที่เขา
ครับครับครับ
ต่อสู้ชีวิต
ที่ชีวิตเขา
แล้วตาก็ทำรายการมอบอาชีพ
ดิ้นรน คือต้องสู้ด้วยนะถึงจะอ่าฮะ
ใช่ต้องสู้ด้วยอย่างคนขาขาดแต่ปีนต้นมะพร้าวได้คนตาบอดแต่ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยตาก็จะไปมอบอาชีพมอบเงินทุนให้แล้วก็ทำรายการเนี้ยมาห้าปีโดยใช้เงินทุนของตัวเองไม่ได้มีสปอนเซอร์
อ่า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  อะไรอย่างเงี้ย ครับครับ ครับแล้วของตัวเองด้วย
จากเงินเก็บ ก็แรงบันดาลใจมาจากลุงขอทานคนนั้นว่า ทำยังไงอ่ะบางทีเราเล่าแค่นี้ภาพมันไม่เห็นเราต้องสร้างให้มันเป็นภาพให้คนเห็น
โอ้โห ห้าปีนี่แอบแอบถามใจ จ่ายทุนควักทุนไปให้เขาเนี่ยหมดไปเท่าไหร่แล้วฮะ
ค่ะ เงินเก็บทั้งชีวิตค่ะ สิบสาม ล้าน
สิบสามล้านยังทำต่อไหม
ตอนนี้หยุดทำมาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
หยุดเดือนหนึ่งแล้ว
ใช่เพราะว่าหยุดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทำใหม่นะคะ
เออเออ
ก็แค่ตอนนี้เราจะมาเก็บเงินเก็บเงินใหม่เพื่อจะมาทำใหม่
เก็บเงินใหม่
เพราะเราเราเรายังมีเป้าหมาย เรายังมีปณิธานของเราว่า ยังไงอ่ะตายไปเราก็ไม่สามารถเอาเงินที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยใส่โลงหรือเผาไปใช้ที่เราตายได้บนสวรรค์หรือนรก
ครับ ใช่ถูกต้อง สุดยอดมากสุดยอด
เพราะฉะนั้นตอนที่เรามีชีวิตอยู่ถ้าเราได้มอบอะไรให้ใคร แล้วเราก็พอมีเงินของเราไปบ้างเนี่ย
อือฮึ
เราก็ควรจะทำต่อไป ตอนนี้ก็เลยหยุดเพื่อมาหาเงินแล้วก็จะกลับไปทำใหม่
ครับ อยากอยากคุยอีกเยอะมากเลยนะแต่สิ่งที่ผมเห็นตอนนี้เลยคือวิญญาณของความเป็นผู้ให้แล้วก็ความคิดดีที่อยากแบ่งปันจริงๆนะฮะก็ผลบุญนี้ก็ส่งให้คุณตุ๊กตามีไม่หยุดหย่อนมีอะไรเข้ามาใหม่ๆตอนนี้คุณตุ๊กตาก็กำลังมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่จะทำให้คุณตุ๊กตาได้สะสมเงินเพื่อที่จะไปแบ่งปันต่อนะครับนั่นคือธุรกิจความงาม
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในช่วงต่อไป
ได้ค่ะ
นะนะฮะเราก็ได้พลังดีๆจากผู้หญิงคนนี้นะครับที่เป็นผู้ให้จริงๆเดี๋ยวในช่วงต่อไปในเบรกหน้านะครับในเทปหน้าจะกลับมาคุยกันธุรกิจความงามเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ยกหน้า ใครไม่อยากแก่ นี่คือคำถามที่ถามว่าใครที่อยากจะสวยด้วยธรรมชาติ
สวยอย่างนี้เลยนะจริงๆจริงๆอ่า
บอกเลยนะคะว่าไม่เคยศัลยกรรม ไม่เคยโบท็อกซ์ร้อยไหมฟิลเลอร์ค่ะ ไม่เคยทำอะไรเลยบนใบหน้า เพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่เนี่ยมือตัวเองล้วนๆค่ะ
อ๋อสุดยอดครับคุณผู้ชมครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวในช่วงเบรกหน้านะครับในในไม่ใช่เบรกหน้าเป็นเป็นช่วงต่อไปของรายการนะครับในเทปหน้าเลยล่ะนะฮะเราจะได้มาพบกับศาสตร์ยกหน้าที่ทำให้คุณผู้ชมไม่ต้องพึ่งมีดหมอไม่ต้องพึ่งสารเคมีอีกต่อไปนะครับทำเองได้ด้วยป่ะ
ค่ะ ไม่ต้องพึ่งค่ะ ทำเองได้ด้วยค่ะ
ทำเองได้ด้วยคุณตุ๊กตาจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้กับพวกเรานะครับครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเรานะครับหมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมครับแหมเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับก็พบกันได้เป็นประจำทาง Asean Vision แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับกับผมตรีมินเกษมวิรัตพงศ์ครับลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะครับพบกันใหม่ในคราวต่อไปสวัสดีครับ